สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการใช้นาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย ที่ใช้ประกอบในเพลงพระราชนิพนธ์ค่ะ ซึ่งเพลงพระราชนิพนธ์ที่คุณครูจะยกตัวอย่างมาในสัปดาห์นี้ ก็คือเพลงเราสู้นั่นเองค่ะ ซึ่งเพลงเราสู้นั้นเป็นเพลงปลุกใจให้รักชาติ ซึ่งจะมีประวัติความเป็นมาและลักษณะท่ารำการแสดงอย่างไรนั้น เรามาชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ประวัติความเป็นมาของเพลงเราสู้นะคะ คนไทยนั้นเป็นชนชาติที่มีความรักสงบ แต่ในขณะเดียวกันก็มีสายเลือดแห่งความเป็นนักสู้อย่างเข้มแข็งเลยนะคะ ซึ่งเพลงเราสู้นั้นเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรทรงพระราชนิพนธ์ไว้นะคะ ซึ่งเป็นบทเพลงที่ต่อเนื่องกับเพลงความฝันอันสูงสุดนั่นเอง ซึ่งเนื้อร้องของบทเพลงเราสู้นี้คือสาระในพระราชดำรัสที่พระราชทาน แก่สมาชิกสภานิติบัญญัติ อันประกอบไปด้วยเหล่าข้าราชการทหารและตำรวจ ที่ได้เข้าเฝ้าทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลณพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน ซึ่งลักษณะทำนองและเนื้อร้องของเพลงปลุกใจเราสู้นี้ จะมีท่วงทำนองที่หนักแน่น เข้มแข็งและเร้าใจ ทำให้ผู้ฟังนั้นรู้สึกรักชาติ และก็รำลึกถึงบุญคุณของบรรพบุรุษของชาติ ที่ช่วยกอบกู้รักษาชาติไว้จนถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ ดนตรีที่ใช้ประกอบในการแสดงเพลงเราสู้นะคะ เราจะใช้เป็นวงดุริยางค์สากลในการบรรเลงค่ะ ซึ่งตามภาพนักเรียนจะเห็นเลยนะคะว่าเป็นวงที่มีขนาดใหญ่มาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ สามารถที่จะใช้วงที่มีขนาดเล็กกว่านี้ได้นะคะ แต่ว่าดนตรีที่ใช้นั้นนะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ เครื่องดนตรีจะต้องเป็นเครื่องดนตรีของวงดุริยางค์สากลนั่นเองค่ะ ผู้ประดิษฐ์ท่ารำนะคะ ก็คือคุณครูสองท่านของเราเลยนะคะ ท่านแรกที่อยู่ซ้ายมือของนักเรียนนะคะ ก็คือคุณครูละมุนยมคุปค่ะ และภาพขวามือนะคะ ก็คือคุณครูเฉลยสุขวณิชค่ะ ซึ่งทั้งสองท่านนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญการสอนนาฏศิลป์ไทยและศิลปินแห่งชาติด้วยนะคะ ซึ่งทั้งสองท่านนั้นได้มีผลงานในการประดิษฐ์ท่ารำเยอะแยะมากมายในวงการนาฏศิลป์ไทยเลยนะคะ เป็นผู้สร้างสรรค์ผลงานต่างๆนะคะ แล้วก็ได้รับยกย่องให้เป็นผู้เชี่ยวชาญการสอนนาฏศิลป์และเป็นศิลปินแห่งชาติด้วยค่ะ ลักษณะการแต่งกายนะคะ เพลงเราสู้เป็นเพลงที่มีความเกี่ยวข้องกับการปลุกใจให้ผู้คนรักชาติ และแน่นอนนะคะ ก็จะต้องมีความเกี่ยวข้องกับการต่อสู้ การปกป้องบ้านเมือง การกอบกู้เอกราชนะคะ ซึ่งผู้ที่มีหน้าที่เหล่านี้ก็คือเหล่าทหารชายหญิงนั่นเอง ซึ่งการแต่งกายนะคะจะแยกเป็นสองแบบค่ะ การแต่งกายของฝ่ายชายนะคะ ผู้ชายจะสวมเสื้อแขนยาวคอตั้งผ่าหน้าแบบชุดทหารนะคะ หรือว่าอีกลักษณะหนึ่งก็สามารถใส่เป็นเสื้อนะคะ กล้าม แต่ว่าเป็นเสื้อทรงของทหารสมัยโบราณค่ะ แล้วก็สวมกางเกงสามส่วนนะคะ คาดเอวด้วยผ้าผูกเป็นชายห้อยด้านหน้านะคะ หรืออีกลักษณะหนึ่งตามที่นักเรียนเห็นเลยนะคะ ก็จะเป็นกางเกงนะคะ หรือว่าที่เราเรียกว่าเป็นโจงแดง ซึ่งก็จะมีลักษณะเป็นการแต่งกายแบบทหารในโบราณนั่นเองค่ะ ซึ่งลักษณะการแต่งกายในการแสดงนั้นนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันออกไปตามความคิดและจินตนาการสร้างสรรค์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การแสดงและก็ชุดนั้นจะต้องมีความเหมาะสมและก็สัมพันธ์กันเองนั่นเองค่ะ ส่วนการแต่งกายของฝ่ายหญิงนะคะ ผู้หญิงจะสวมเสื้อแขนกระบอกคอกลม แขนยาวนะคะ แล้วก็ห่มผ้าสบายแบบตะเบงมานในภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ ก็คือการห่มแบบไขว้นะคะ ไขว้ขวาทับซ้ายหรือซ้ายทับขวานะคะ แล้วก็ไปผูกไว้ที่ช่วงคอนะคะ แบบนี้เราจะเรียกว่าการห่มผ้าสบายแบบตะเบงมานนะคะ แล้วก็นุ่งผ้าโจงกระเบน ซึ่งลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของผู้หญิงนะคะที่เป็นทหารหรือว่าไปออกรบนั่นเองค่ะ ก็จะมีการแต่งกายให้มีความทะมัดทะแมงนะคะ ซึ่งการแต่งกายตามภาพที่นักเรียนเห็นนั้นนะคะ ก็คือเป็นการแต่งกายที่ใช้ประกอบในเพลงเราสู้นั่นเองค่ะ ส่วนบทร้องนะคะทำนองโดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื้อร้องนะคะเป็นของนายสมภพจันทรประภานะคะ ได้คิดเนื้อร้องขึ้นมานะคะ แล้วก็ร่วมกับพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะ แล้วก็ได้เป็นบทร้องนี้ขึ้นมาค่ะ ซึ่งบทร้องนะคะ คุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังนะคะว่ามีบทร้องอย่างไรบ้าง บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเหย้า เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนโหลนภายหน้า จะได้มีพสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อยากทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว เป็นยังไงคะ เมื่อนักเรียนได้ฟังบทร้องแล้วมีความรู้สึกฮึกเหิมแล้วก็มีใจที่รักชาติขึ้นมาบ้างไหมคะ เพราะว่าเนื้อร้องนั้นนะคะจะพยายามสื่อให้ผู้ฟังนั้นรู้สึกมีใจฮึกเหิมนะคะ แล้วก็ปลุกใจให้เราเกิดความรักชาติขึ้นมานั่นเองค่ะ ฟังอีกครั้งนะคะ บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเหย้า เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนโหลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อยากทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว เอาละค่ะ เมื่อนักเรียนได้ฟังบทร้องแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูก็มีวิดีโอการแสดงนะคะ ซึ่งเป็นท่ารำที่ใช้นาฏยศัพท์และภาษาท่านะคะ ในการประดิษฐ์เป็นท่ารำเพลงเราสู้ ซึ่งจะมีท่าอะไรบ้างนั้น จะมีท่าที่นักเรียนเคยเรียนผ่านมาแล้วหรือเปล่านะคะ นักเรียนมาชมวิดีโอเพลงพระราชนิพนธ์นะคะ ปลุกใจเราสู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
เพลงปลุกใจเราสู้ค่ะ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนโหลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้ จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิดีโอท่ารำเพลงเราสู้ เป็นยังไงบ้างคะ เป็นภาษาท่าที่สื่อสารออกมาให้นักเรียนเข้าใจได้ตรงกับเนื้อเพลงเลยใช่ไหมคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่ามีท่าไหนบ้างที่เราเคยได้เรียนผ่านมาแล้ว มีใครสังเกตบ้างไหมเอ่ย เอาละค่ะสำหรับ บทเรียนในสัปดาห์นี้นะคะที่ครูให้นักเรียนดูนะคะก็คือเป็นเกี่ยวกับการใช้นาฏยศัพท์และภาษาท่าที่ใช้ในเพลงเราสู้นั่นเองค่ะ แล้วก็สัปดาห์หน้านั้น นักเรียนจะได้ปฏิบัตินะคะ เหมือนอย่างเช่นวิดีโอนี้เลย สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูขอฝากให้นักเรียนกลับไปทบทวนบทเรียน และก็เข้าไปชมวิดีโอท่ารำเพลงเราสู้นะคะ เพื่อเป็นการทำการบ้านก่อนการเรียนในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอฝากวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนั้นมีความรู้สึกตระหนักถึงความสำคัญของบรรพบุรุษโบราณของเราที่ได้ช่วยกอบกู้เอกราชนะคะ จนเรามีประเทศไทยถึงทุกวันนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่สนใจเรียนตั้งใจเรียนนะคะ สัปดาห์หน้ามาพบกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ